สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
หิวข้าวแล้วเด้อบัดนี้ค่ะกินข้าวกับบักทุเรียนแต่เช้าแล้วกับพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกับบักทุเรียนกินข้าวกับกุ้งน้ำกินกับบักทุเรียนพร้อมค่ะพี่น้องสิมาตำบักฮุ่งเด้อบัดนี้ค่ำมาน่ะ
ทั้งสดทั้งดิบหมดแล้ว
พริก อืม ใส่ลงไปเลย ลวกข้าวปุ้นแล้วค่ะไม่ได้กินหลายมื้อ ข้าวปุ้นเจ้าของ ตำเลยบัดนี้ แซ่บๆเนาะค่ะเอาแซ่บๆนำกัน เอาลืมใส่ตู้เย็นไว้เนาะมันกรอบๆเพราะสั่นตากแดดดีๆจะสองสามแดดน่ะเธอแดดดีกระดอกกระเดือแล้วเอาใส่กระปุกไว้ พริกแห้งเขากินตำหุ่งดูอยู่ หลังๆมาติดพริกแห้งเด้อค่ะแต่ว่าหันแซ่บเหมือนดอกละพี่น้อง ว่าไม่พริกแห้งผสมกับแซ่บขั้นตำหุ่ง
นี่ถอยเหรอ
เล่นลงไป อากาศเอาๆในย่านฝนเอาอยู่เด้อค่ะมาให้ทานในท้องยามมื้อแลงนี่เนาะ ยังเว้นกว่าแดดจะได้ตากป่า หนาวบักเล่นเริ่มแห้งดิซุมื้อ ติดบักเขือขึ้นค่ะช่วงเนี่ย เขือขึ้นอยู่ต้นเอาเนี่ย
แซ่บที่ต่ำ
แซ่บ แต่ว่าก็พยายามบ่ใส่ในเพิ่นหลายเนาะค่ะ ถ้าบ่ไหนมันก็คืนได้รสชาติละแซ่บ อันนี้มันบ่แก่หลายได้อยู่ บางเครื่องแต่ละเทื่อเต็มครกละ ไปกินน้ำอันเพิ่นเพิ่นก็ตำแซ่บแซ่บละพี่อันหนุ่ย เป็นนัวค่ะ น้ำปลาร้าครับพี่น้องซื้อไปรู้สึกว่าอันขวดมันแข็งๆสิให้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อค่ะเสริมว่าช่วงนี้นะอากาศมันร้อน
แต่เครื่องจะแซ่บนะครับ
เรื่อง ตำยำได้ก็ได้ประกอบก็มีนี่เนาะเฮาน่ะกอกอันแต่ว่ามันโดนแล้วเสริมก็เลยว่าบ่อยากใส่ กอกใส่ฟรีซไว้ เด้อ เอาบักฮุ่งลงไปไหมคะ อืม โอ้ย น้ำลายไหลละ เอาถาดมาใส่กลางแล้วเนาะ
เออ
โอ้
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้ว
พี่น้องเบิ้งต้มน้ำไหม้ผักข้าวท้องผักขาชะอมผักบุ้งน้ำหมอกปงไหมบ่มีน้ำไหลกับบ่ได้อันนั้น
ผักกระถิน
ผักกระถินกับมี
อืม
อืม ใส่ปลาเข่าค่ะ อืม ขูดเอาหมดๆใส่กระปุนลงไป ปึ๊บ อืมน้องใหม่ก็เป็นแต่แซ่บอันนี้ก็ตักข้าวใส่ไปนะค่ะ ของเขาแล้วใส่
สูตรโบราณครับสูตรโบราณ
แซ่บอืม อืม อืม อืมมาเดี๋ยวพี่น้องมึงดู มาค่ะมา มาแล้วค่ะมากินข้าวน้ำกันไปเลยพี่น้องมึงดูมันจะแซ่บเอ้ยยังไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ ไข่เจียวค่ะ กระดูกหมู มันมันแซ่บๆ มาเลยค่ะ มาพับไปซะหน่อย ตัวนี้ขึ้นไปปึ๊บ ปึ๊บเด้แซ่บจ้ะ
ครับมา
กินพ้าเดียวกันค่ะแซ่บหลาย กินกับอันหมวดพี่มอนไปกินรวมกันยังซี่แบบเนี่ย มันกันเลยแต่ว่าเขากันกินอยู่เรื่อยเยอะ อืม
ที่กี่กินสิละ
เออ
แซ่บไปดิล่ะ
ลูกกับแม่ตู้
อืมจำหมูจับ
อยู่กับยายอยู่กับยัง ตำสารแล้วเลย พักยังแล้วหุงเขาไว้ก่อน แล้วกินพวกเรามันก็กินอัน เผ็ดกว่าเขาหน่อยในความรู้สึก เรื่องของผสมเนี่ย ว่าต้องมีต่ำแยกเลย กินรวมกันกับพวกนี้เลยเนอะ อืม มะเขือขึ้นเนี่ย ต้นไหนขึ้นขึ้นแห้งต่ำห้องแสบนะแต่ว่าจะใส่ไหนเพิ่น หรือว่าถามมากกับไส้หน่อยเถอะหน่อยว่าบ้าง
นะ
อันบักไหนมะเขือขึ้นนะ
ไหนบอก
คือว่าเราต่ำเนี่ยเราก็ใส่ไหนพร้อม
จำแซ่บเลย
อยากขับปุ่นค่ะ ปุ่นแซ่บ อืมลืมมาใหม่ ซุปเป็นนอน หนึ่งไว้ เนาะ ซุปเป็นคอต้ม มาแล้วก็คิดฮอดอยู่เด้เอ้ย ออกจากพัทยามาก็คิดฮอด ไปเที่ยวรอบนี้แทบจะไม่ได้ค่อยอะไรไปเลาะหลายหรอก แต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็ดีเนาะน้องน้องสาวพี่มอน บ้านพี่มอนอ่ะ มันก็ดีดีเนาะ แล้วกับพี่แฟนเพิ่นก็แบบ ยังเต้าขาดยังเต้าเขิน ตอนรับ อืม
จำว่ะ
แซ่บ
เขาก็ไม่เบิด
ไม่แนวนี่แหละก็สิได้กินดู มันขาดไปแหละ กับมะฮุ่ง ที่ว่าไปกับนังดำได้แน่เนี่ยเนาะ แต่ว่าลงร้อย อืม ซึ่งกับปุ่นกันน้อยๆเหนียวๆแซ่บ
หุ้นกรอบบินนะ
อืม
หุ้นกรอบบินมั้ย
อืม โอ้ย น้ำมันน้อยดีนะ
ครับ
ขนาดว่าคอเพิ่นน่ะไม่ได้แข็งหลายเด้เนี่ยโอ้ไม่ได้อ่อนหลายเด้ อืม แซ่บแฮง คันตีแตกอีกแล้วมือเนี่ย โอ้ยบ่ได้ เอาเอาเด้อพี่น้องฮ้อนเอา บางแรงหันปอกมาจากเม็ดเหรอ
ห้าเม็ด
ผลปีนี้มันเป็นยังแต่ เทื่อละสามสี่เม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วก็หมดรถ บ่เล็งบ่ยาวเลย หรือว่าปะ เมาดีใจอยู่ว่าฝนสิตก แซ่บ ผักกระถินต้นหนาหรือต้นหลังไหนแล้ว
เบื้องหลัง
ปลาอยู่คือปรุงทัน
ลุกน้ำตลอดเลยตอนนั้น
ผักกระถินปรุงบ่ทัน กินนี่หลาย ตำห้องกับแม่น นี่ก็ เวลาปนซุป
ทุกอย่าง
รู้สึกมากกินผักกระถิน อืมอืม ผักบุ้งยอดสันๆกันๆแซ่บ เป็นคนมักเก็บผักเป็นคนมักกินผักพี่น้อง เสริม เห็นผักไม่ได้ แม้กระทั่งผักบางงามสูงๆยังอยากเก็บ จังว่าพี่ปัญถามมา แต่ละหันปัญถามมา สิปัญถามมามีอย่างแสบเนี่ยของสาวเสริม สิถามหาแนวว่าแสบสิง่ายกว่า สาวเสริมก็ตอบได้เลยเด้อค่ะ ของสาวเสริมแล้วว่ามี แสบหมด แซ่บเหมือนย้อนว่า เขาอยากอย่างเขาก็เฮ็ดกินทั้งสิ้นนะพี่น้อง เฮ็ดทำงานแล้ว ถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องทำกิน นึกอยากอย่างนั้น แต่ก็เข้าใจเพิ่นผู้เพิ่นกินเขาบ่แซ่บด้วยเนาะ บ่คิดอยากนะ เข้าใจเพิ่นเลยผู้เพิ่นกินเขาบ่แซ่บ ถามเพิ่นแล้วว่าคิดอยากหยังบ่ กินอันนั้นบ่เป็นจะแซ่บนี่ไม่อยากมันสิวางสิตลอด ยังมีโมเมนต์นั้นเยอะ สิได้พร้อม
ถึงใจลงนี่พูดคน พูดถึงใจลงนี่เลย
เธอป่ะอ๋อ
ไอ้เก่งรวมนี่ ไอ้ตัวนี้ รวม ก็คือครับจริง
ครับก็สื่อสัม
อืมครับพอดีแต่นี้รวมเห็นปะเห็นไหมเดี๋ยว
จากมือ สามสี่มือนึง
อืม
หลงอีหลีนี่แหละคณะบ่กินหลายเนาะ เธอบอกกินเขาอีหลีล่ะเธอไปพุ่นไปเที่ยว อืม มีโอกาสสิไปเบิ่งหมอลำที่พัทยาอีกอยู่ ม่วน
โอ้แซ่บแพงครับ
เอฟซีเต็มอันนี้ก็เหรอ เต็มผับเลยเนาะ ร้านม่วน อืมแซ่บเออ เออ เกี่ยงมาตอบกับปุ่นกับเลือดเพราะเดี๋ยวมันเป็นเครื่องห่อนี่พี่น้องน้อยๆเนาะ ถ้ามาเสริมกินเมดบ้ากับปุ่นกินเมด กินหมดอย่างห่อหนึ่ง แต่ต้องหิว แต่ต้องหิวจัด ถ้าหิวไม่จัดก็คือกินไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมาก ข้าวปุ้นหนึ่งห่อคือเยอะสุดๆยิ่งนะพี่น้องลวกคือสาวเสริมนะ ลวกเห็นเพราะปุ่นๆเนาะ แล้วมันแซ่บหน้ามาก
ไม่หูแบบ
มันฟูกันเอง แต่เองก็ยังเหนียวนุ่มเยอะก็ อืมฮะ เปรี้ยวมาตัด
มันเหมือนประมาณ
แซ่บแล้ว เนี่ย อืมก็กินมันเข่าเหรอ เอาพริกบางอย่าง เอาพริกบางดินบางน้ำแหบกับเบื่อ อืม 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 อืมอืม อืมเอาพี่น้องผมก้อยสี่เหลี่ยมที่หลังหรอกเด้อค่ะ
แซ่บไหมครับ
เกี่ยงดีปะ มดคักหมดเนี่ยอืมเอาไปซาใส่กันมาอีกกันสิกินอยู่ ปกติก็จะไม่ค่อยกินข้าวกับอันตำมะฮุ่งได้กินข้าวเพราะข้าวกินตำมะฮุ่งเพราะตำมะฮุ่งกับข้าวปุ้นมื้อนี้รวมกันหมดแซ่บหลายค่ะเอิ้นว่าตำถาดของเฮาโลดเนี่ยเนาะ
ตำถาดครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ อืมฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
มีแม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องเด้อค่ะ